มาแล้วจ้า ชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวกับสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นแกงส้มหัวไชเท้า นี่นะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ ง่ายๆเลยจ้า แล้วก็จะมีผักกะหล่ำปี แกงปนไปด้วยนะคะ พริกแกงส้มจ้า เราก็นำน้ำมาใส่หม้อนะคะ เราก็จะใช้น้ำประมาณแค่นี้นะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไป หรือใครจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ ใส่ปลากระป๋องแล้วเราก็ใส่พริกแกงส้มนะคะ เมนูบ้านๆ เมนูง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นกับข้าวที่สมพรนะคะ ทำกินประจำหรือสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายจ้า มีน้ำตาลอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ เอาที่เราชอบเลยจ้า ปลากระป๋องก็ใช้กระป๋องเดียวนะคะ เติมน้ำปลาค่ะ นี่จ้า น้ำส้มมะขามนะคะ เราจะไว้ใส่ตอนผักสุกแล้วนะคะ แล้วเราค่อยใส่ส้มมะขามนะคะ นำไปตั้งไฟเลยค่ะนี่เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ให้หัวไชเท้าสุกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่กะหล่ำปี เพราะกะหล่ำปีจะสุกง่ายกว่าหัวไชเท้านะคะ นี่เลย สีแดงน่ากินนะคะ นี่เดือดแล้วนะคะพริกแดงนี่จะไม่เผ็ดนะคะ พริกแกงส้มเขาก็จะใช้พริกเม็ดใหญ่ใส่มาตำนะคะ แล้วก็ใส่ส้มมะขามเลยค่ะ ความเปรี้ยว ความ ความหวาน ความเค็ม เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ แกงส้มของสมพรนะคะ ก็จะออกรสหวานนิดนึง เปรี้ยวหน่อยๆนะคะ นี่จ้า ก็ใส่กะหล่ำปีลงไปทีหลังสุดเลยนะคะสีสันน่ากินมากๆเลย แกงส้มนะคะ หัวไชเท้านะคะ นำมาต้มจืดก็อร่อยนะคะ วันนี้ก็เลยลองนำมาแกงส้มดูบ้างนะคะ ก็เปลี่ยนเมนูเรื่อยๆนะคะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละวันนะคะ เราก็มาชิมรสเลยนะคะ ว่าได้รสตามที่เราชอบยัง เดี๋ยวมา นี่จ้า เติมส้มมะขามนะคะ แกงส้มนี้นะคะ กินร้อนๆจะอร่อยมากเลย เดือดแล้วนะคะ สีแดงน่ากินนะคะ ใครชอบเมนูนี้บ้างเอ่ย อร่อยอร่อยจ้า เติมน้ำตาลนะคะ จะเปรี้ยวไป จ้า เราก็จะได้เมนูแกงส้มนะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ รับรองความอร่อยนะคะ กินร้อนๆ ใครชอบเมนูนี้บ้างเอ่ย ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ เมนูหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกัน นี่เลยจ้า แกงส้มปลากระป๋อง อร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ